สวัสดีค่ะ อี พี ที่สิบสองกับแถวที่สิบเจ็ด ถักเสื้อลายแม่นายนกยูงนะคะ ขึ้นแถวที่สิบเจ็ดเลยนะคะ ทีอันนี้ อ่า ถักโซ่สามขึ้นมาแล้วก็ถักขอบมันได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ โซ่สามแล้วก็ X ลงในห่วงนี้ X ลงในห่วงที่หนึ่ง แล้วก็ขึ้นโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X ลงในห่วงที่สองถัดมาค่ะ ห่วงที่สองถัดมาก็โซ่สาม โซ่สามแล้วก็มาถักตรงนี้ ห้าหลักนะคะ ลงหลักที่สามเหมือนเดิม สี่ ห้า ห้าเสร็จแล้วก็พันหัวเข็มสองครั้งเลยนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งแล้วก็ถักตรงนี้ อันนี้มันลายมันเริ่ม มันเริ่มซ้ำกันแล้วนะคะ อ่า พันหัวเข็มสองครั้งปลดสามครั้งแล้วก็โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้งอีก ลงไปในหลักที่สอง ปลดสองเส้น ปลดสองเส้น แล้วก็ปลดสองเส้น โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ หลักที่สาม ปลด แล้วก็ปลด โซ่หนึ่ง จำนวนเก้าหลักนะคะ แต่ต้องขั้นทุกหลักต้องขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะ อย่าลืมนะ ไม่งั้นลายมันจะไม่ขยายออกนะคะ หลักที่แปดนะคะ หลักที่เก้า แล้วก็มาถักตรงนี้เลยไม่ต้องโซ่ ห้าหลัก สอง สาม สี่ ห้า โซ่สาม เอ็กในห่วงถัดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบ แล้วก็มาถักห้าหลักตรงนี้ แล้วก็มาถักเก้าหลัก เหมือนลายที่หนึ่งที่พาถักเลย เหมือนลายนี้เลยนะคะ ถักไปให้จบแถวแล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกันเนาะ จบแถวนะคะ โซ่สามมา แล้วก็เอ็กลงในห่วงที่หนึ่งเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง สี่ ห้า อ่ะ แล้วก็เอ็กลงในห่วงที่สอง หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็ม แล้วก็มาถักขอบแขนเสื้อเลย โซ่หนึ่ง สาม โอเค ทีนี้ก็ไว้ต่อ อี พี ที่สิบสามเนาะ พลิกงานกลับไว้นะคะ